เป็นยังไงบ้างคะพี่โครงการสาววีทีมสู้โควิดที่บริษัทอะค่ได้จัดทาเพื่อสมาชิกพี่้รู้สึกยังไงโครงการนี้บ้างดีเพราว่าเราจะได้มีไรายได้เพิ่มแล้วก็โครงการนี้โดยปกติแล้วนะคะเป้าหมายของพี่อุ้ยนะคะจะอยู่ที่5,000บาทแต่ว่าพี่อุ้ยขายเก่งมากเลยคะ่ะรอบนี้พี่อุ้ยขายได้7,600บาทนะคะซึ่งพี่อุ้ยจะได้กําไรตรงนี้นะคะ 2,200บาทแล้วก็กำไรปกติพี่อุ้ยได้อีก900บาทถือว่าพี่อุ้ยได้ทั้งหมด3,100บาทใช่ไหมคะคุ้มมากเลยค่ะแล้วพี่อุ้ยมีลูกค้ากลุ่ม,มไหนบ้างคะของเราที่ขายให้เป็นเพื่อนๆที่ทางานแล้วกแถวเนี้ยของเราแบบอย่างี้อ๋อแถวเราแม่บ้านชุมชนนี้นะคะพี่อุ้ยมีความประทับใจอะไรอย,อยากบอกกับเพื่อนๆบ้างไหมคะให้เขามาร่วมโครงการสาวิธีสู้โควิดกับเราอะคะ่ะก็ จะมันเป็นไรายได้เสริมนน<ฆ>แล้วเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเราขายเป็นหลักก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างโครงการเนี้ยจะดีมาก,มากว้าวโครงการดีมากมาก่อนหน้านี้นนได้ข่าวพี่อุ้ยก็ได้โครงการอีกโครงการหนึ่งของบริษัทด้วยนะคะซึ่งเป็นโครงการออมทรัพย์มหารวยในหมื่นบาทใช่ไหมคะพี่อุ้ยเพิ่งจะชนะไปหมาดๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะ ตั้งแต่มีแอปยูทินก็ท,ท,าทําให้พี่อุ้ยสะดวกสบายในการที่จะส,สั่งซื้อสินค้าแลวดูแคตตาล็อกด้วยใช่ไหมคะพี่อุย้ยแบดูจากในแอปยูทินจ้ะตอนนี้ก็มี F แอปยูทินนะคะสะดวกบางครั้ง<ด><ด>เราไม่มีเล่มไม่มีอะไรแล้วก็ดูในนี้สั่งซื้อในนี้มันก็ง,ง่ายแล้วก็สะดวกจ้ะเร็วเร็วเร็เรวกว่าที่เราจะไปเปิดในกระถมมีมีน้องกายดูเลด้วยมีข่าวสารอะไรก็ส่งให้บอกตลอด ก็เลยยิ่งทําให้ง่ายยิ่ง้นว้าวค่ะ,คะก็เวลามีข่าวสารอะไรมีกายก็จะไลน์บอกพี่ๆในกลุ่ไมไลน์หรือว่าบอกพี่อุ้ยส่วนตัวให้พี่อุ้ยทำโปรโมชั่นต่างๆนะคะให้ให้เราได้รับผลประโยชน์สูงสุดกายยินดีที่จะดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือสมาชิกมิชินทำเพื่อคนไทยโดยตรงแล้วก็อยากให้คนไทยมีรายได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเป็นสาวมิธีนะคะติดต่อเรามาได้นะคะเราก็จะแคตตาล็อกไปให้ที่บ้านแล้วก็ดูแลให้ค่ปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะ<ห>วันนี้<ๆ>เราขอบคุณพี่อุ้ยมากเลยนะคะที่แบบให้กำลังใจกับสาวมิทีแล้วก็ผู้จัดการเขตที่แบบได้รับกาลังใจว่าเราจะสู้ต่อไปกันไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือสถานการณ์แบบไหนนะคะแต่ว่าสาวมิธีก็ยังอยู่เคียงข้างก,กันนะคะก็ขอบคุณพี่อุ้ยมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ